คำพ่อสอนร่วมทำความดีตามรอยพ่อ การทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนั้นได้ประโยชน์มากกว่าทำเฉพาะประโยชน์ส่วนตัวและบอกได้ว่าคนไหนทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแท้ๆล้วนๆเชื่อว่าประโยชน์นั้นจะไม่ได้เท่ากับรวบรวมของหนักมาวางบนหัวแบกเอาไว้ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่สบายก็หนักก็เหนื่อยแต่ถ้าผู้ใดทำเพื่อส่วนรวมยิ่งมากยิ่งดียิ่งเบายิ่งคล่องแคล่วว่องไวและยิ่งมีความสุข ช่วงนี้สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
เรื่องเล่าความดีวันนี้เป็นของน้องแพรจากกรุงเทพครับ น้องแพรเขียนมาเล่าว่า เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งมีอาชีพค้าขายต้องออกไปดำเนินกิจการนอกบ้านทั้งคู่ ดังนั้นน้องแพรจึงรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลบ้านไม่ว่าจะเป็น กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า รีดผ้า ล้างรถให้คุณพ่อ ทำความสะอาดห้องพระ และทำอาหารเตรียมไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ ทั้งมื้อเช้าและมื้อเย็น เพื่อแบ่งเบาภาระดังกล่าวให้กับคุณพ่อและคุณแม่ แหม น่ารักจริงๆเลย